ในแต่ละปีทาง Google เขาจะมีการจัดอันดับคำค้นหาที่มากที่สุดในแต่ละหมวดหมู่ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในปีนั้นคนไทยสนใจอะไรมากเป็นพิเศษ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า และกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในช่วงต้นปี สองห้าหกหก ทางเราก็แอบอยากจะรู้ว่าแฟรนไชส์ไหนนะที่ถูกคนไทยค้นหาเยอะมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา
ซึ่งแฟรนไชส์ที่ถูกค้นหาบ่อยๆในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีทั้งหมด แปด แบรนด์ด้วยกัน โดยแฟรนไชส์ที่มีคนค้นหามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในปีนี้ก็คือแฟรนไชส์โกโก้ไอต้น ที่ได้รับความนิยมและมีคนพูดถึงเป็นจำนวนมาก หลังจากการเปิดให้บริการเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม และหลังจากนั้นก็ได้เปิดการขายแฟรนไชส์ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า สองร้อยสิบ สาขาทั่วประเทศ ในอันดับที่สองนั้นก็จะเป็นตู้เต่าบิน คาเฟ่อัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ที่มีเมนูเครื่องดื่มมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนูในตู้เดียว ปัจจุบันยังไม่มีการขายแฟรนไชส์แต่สามารถร่วมธุรกิจกันได้ หากเป็นเจ้าของพื้นที่โรงแรม คอนโด และอื่นๆ เต่าบินพร้อมติดตั้งและดูแลตู้ให้ฟรีตลอดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ยอดขั้นต่ำต้องขายได้ ห้าสิบ แก้วต่อวัน หากต่ำกว่านั้นขอพิจารณาเรื่องยกกลับ ในส่วนอันดับที่สามนั้น คนส่วนใหญ่จะค้นหาเกี่ยวกับแฟรนไชส์ชานมไข่มุก ที่น่าสนใจลงทุนในปี สองห้าหกห้าแต่ไม่ได้เจาะว่าเป็นยี่ห้อใด ซึ่งในปัจจุบันคาดว่ามีแฟรนไชส์ชานมไข่มุกในประเทศไทยมากกว่า หกสิบ แบรนด์ ทั้งขายแฟรนไชส์และไม่ขายแฟรนไชส์ คาเฟ่อเมซอน แฟรนไชส์ร้านกาแฟอันดับหนึ่งของประเทศไทย ติดอันดับคำค้นหาแฟรนไชส์เป็นอันดับสี่ ซึ่งปีนี้อเมซอนทำยอดขายทุกสาขาร่วมกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมกันสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสาม ล้านแก้ว ภายในเวลา สาม เดือน จึงไม่แปลกใจที่จะมีคนสนใจที่จะลงทุนกับแฟรนไชส์เป็นจำนวนมาก อันดับห้านั้นเป็นดารุมะซูชิ ซึ่งเป็นข่าวดังในกรณีที่เจ้าของแฟรนไชส์นั้นจัดทำโปรโมชั่นคูปองราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนมีผู้คนสนใจหลงเชื่อเป็นจำนวนมาก แต่กลับปิดร้านและหลบหนีไปต่างประเทศ ส่งผลให้เกิดความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท อันดับ หก ขนส่ง เห็นได้ว่าแฟรนไชส์เกี่ยวกับการขนส่งมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากไปไหนไม่ได้ทำให้คนหันมาซื้อสินค้าและบริการทางออนไลน์ ส่งผลให้ธุรกิจบริการรับถึงส่งพัสดุเติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก อันดับ เจ็ด ชาตามือ แบรนด์ผลิตภัณฑ์ชาไทยภายใต้การดำเนินงานของบริษัทสยาม เอฟ บี Product จำกัด ซึ่งปัจจุบันชาตามือนั้นยังไม่ได้ขายแฟรนไชส์ในประเทศไทย แต่ขายแฟรนไชส์ในต่างประเทศ ได้แก่พม่า มาเลเซีย เกาหลีใต้ ฮ่องกง จีน กัมพูชา และบรูไน สุดท้ายอันดับ แปด เฟรนช์ฟรายยาวหรือโทโร่ฟรายที่เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ถือเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเฟรนช์ฟรายสำเร็จรูป โดยมีจุดเด่นก็คือเฟรนช์ฟรายมีความหอมหวานละมุน ทอดสดกล่องต่อกล่อง แปลกใหม่ รสชาติอร่อยจนมีลูกค้าหลายคนกลับมาซื้อซ้ำ ทำให้มีผู้สนใจซื้อธุรกิจแฟรนไชส์